สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ บรรยากาศแดดจ้านะคะ คุณ เอฟ ซี แดดจ้า เดี๋ยวปอนก็จะมา สานกระติบข้าวนะคะ คุณ เอฟ ซี พักเหนื่อยก่อน หลังจากที่ลุงใหญ่นะคะ กลับไปกินข้าวเที่ยงนะคะ ปอนก็จะมานั่งสานกล่องข้าวก่อน บรรยากาศนะคะ ชิวๆนะคะ อยู่ที่นา แดดก็จ้านะคะ นี่ค่ะ ปอนก็นั่งสานนะคะ กล่องข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สานไปได้แล้วนะคะนนค่ะ ก็สามโบกแล้วนะคะ นั่งสานกล่องข้าวไปด้วย แล้วก็เป็นลูกมือนะคะ ลูกมือให้ลุงใหญ่ด้วยนะคะเนาะ วันนี้ลุงใหญ่ก็ไปกินข้าวนะคะ อยู่ที่ เถียงนาของลุงใหญ่นะคะ ที่บ้านของลุงใหญ่เนาะ บ้านนาของลุงใหญ่เนาะค่ะเนาะ ส่วนป้าออนก็ยังนั่งสานกล่องข้าวอยู่นะคะ ก็จะเร่งสานให้เสร็จนะคะนี่ค่ะ ก็ได้แล้วสามอันแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่สามอันนี่ค่ะ บรรยากาศชิวๆนะคะ นั่งสานกล่องข้าวนะคะ ช่วยคุณย่าพานะคะ วันละเล็กวันละน้อยก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาช่วยป้าออนนะคะ สานกล่องข้าวด้วยค่ะเด้อ ก็นั่งสานตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ก็ช่วยลุงใหญ่ เดี๋ยวเข้ามานั่งสานเดี๋ยวช่วยลุงใหญ่นะคะ เป็นลูกมือเนาะลูกลูกมือลุงใหญ่ ช่วยยกอิฐยก ปูนนะคะ ช่วยลุงใหญ่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ย่าพาบอกว่า ถ้าอยากได้ตังค์นะคะต้องสานกล่องข้าวนะคะ ก็เป็นอาชีพหลักของย่าพานะคะเนี่ยสานกล่องข้าวเนี่ย อาชีพหลักย่าพาอนาคตข้างหน้าป้าออนก็คงจะ เป็นเหมือนย่าพานะคะคุณเอฟซี คงจะได้สานกล่องข้าวนะคะเนาะ แน่นอนนะคะคุณ เอฟ ซี แน่นอนนี่นะคะ งานหลักงานหลัก นี่นะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะป้าออนก็สานนะคะฝีมือป้าออนนะคะเนี่ย ลูกขนาดนี้นะคะคุณ เอฟ ซี ก็ใบละ หนึ่งร้อยบาทนะคะเนี่ยใบขนาดที่ป้าออนสานเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยนะคะเดี๋ยวป้าออนจะไปเร่งสานให้เสร็จก่อน นั่นค่ะ ที่ป้าออนวางอยู่นะคะเดี๋ยวป้าออนจะไปเร่งสานให้เสร็จก่อน ก็ได้แล้วสามอันแล้วนะคะก็เหลืออีกสามอันนี่นะคะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ฝีมือป้าออนนะคะฝีมือป้าออน อันนี้ก็จะเป็นตัวนะคะตัวของตัวนี้นะคะ บรรยากาศชิวๆนะคะนี่ค่ะ คู่กันนะคะนี่ค่ะคู่กัน อันนี้เป็นฝานี่เป็นตัวนะคะเดี๋ยวป้าออนก็จะเร่งสานให้เสร็จก่อนนะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ